สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้จะมาแนะนำ การท่า การกายภาพของผู้ป่วยแบบเราครับ นี้มาแนะนำท่าหนึ่งที่ใช้ในการที่ทำเรื่องของกายภาพส่วนขาครับแล้วก็ต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้ครับนี่ ยางยืดออกกำลังกายครับนี่มีห้าสีเนาะ ซึ่งเดี๋ยวก็ลองดูในในเลก้าผมก็ได้ครับเดี๋ยวผมปักให้นะ ตัวนี้ครับ มีห้าสีเนาะ นี่นะครับห้าสีก็จะไล่จากสีเขียว สีเหลืองสีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีดำครับ ก็ไล่จากความหนาครับถ้าเขียวก็ มาสุดมาสีเหลืองน้ำเงินสีแดงสีดำครับ ก็เราก็ ใช้เราผมเนี่ยใช้ตัวสีเหลืองนี้อยู่นะครับ เราเริ่มเอ่อร่างกายเริ่มแข็งแรงขึ้นแล้วกล้ามเนื้อแรงเยอะก็ เราก็ไล่ไปเรื่อยว่านี่ก็ใช้ถึงสีดำเนี่ยสีดำจะหนาสุดเลยครับ ดูนะมันจะรู้จับดูจะรู้เลยว่าสีดำหนาสุดเนาะ ครับเดี๋ยวลองดูวิธีการฝึกกันครับ โอเคเพื่อนเดี๋ยวมาลองดูครับนี่ครับวิธีการเราจะฝึกนะก็ผมใช้สีเหลืองนะครับก็ ทำมาไม่มีอะไรง่ายๆใส่ขา เลย ผมก็ใช้การที่ ช่วยฝึกกล้ามเนื้อสองส่วนครับ นี่เป็นส่วนแรกเนาะก็ประมาณช่วงนี้ ช่วงน่อง ไปเลยครับโอเคไว้ส่วนไหนก็ได้ ไปเถอะ ครับ นี่ แล้วก็ใช้ ใช้ขาใช้แรงที่ข้างเอาแรงเนี่ยดันมันออก เดี๋ยวจะยากหน่อยมันมันมันเก่งอยู่ของ แรงมันมีแต่ว่ามันเก่ง มันไม่ออก เนี่ยให้มันยืดมากสุดครับ ถ้าลงมาลงมาเหยียบไม่เต็มไม่เป็นไรครับเราเน้นว่า ให้มันได้ฝึกแรงกล้ามเนื้อช่วงนี้ครับเพราะว่ามันจิกอยู่นะแต่ว่าคนที่ไม่จิกเนี่ยมันจะลงปุ๊บลงแบบสบายๆเลย เนี่ยอันนี้ก็ออกได้ เนี่ยก็กลับมา ไม่ยืดยืดค้างก็ได้เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าก็ได้ ก็กลับ ครับนี่ส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองนะผมว่าจะฝึกช่วงนี้ เราก็ไล่ขึ้นมา แล้วก็เหมือนเดิมครับใช้ข้างแรงดันครับ ค้างห้าวิก็ได้นะก็ผ่านมา คือความหมายคือว่าเราทำไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ ตามที่เราพอใจเลยครับ ไม่ได้มีหลักเกณฑ์อะไรมากมายว่าต้องกี่ครั้งอะไรยังไง ตามที่เราสะดวกเลยครับ นี่ทำเลย เนาะลองดูเนาะ ก็จะดีนะครับตามนี้ อ่าลองทำไปดูนะครับเพื่อนที่แนะนำไปเนาะน่าจะมีประโยชน์กับคนครับนี่ นี่หาตัวนี้ไปก่อนครับยังมีก็หาซื้อครับ เราดูในตะกร้าที่ผมปักไปก็ได้ครับไม่แพงครับลองดูครับ นะลองหาดูทำดู ครับ ทำไปเรื่อยครับกายภาพดีแล้วก็ลองไปเรื่อยเดี๋ยวก็ดีขึ้นทุกคนครับขอให้เพื่อนหายดีทุกคนนะครับสวัสดีครับผม